ดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุกัญญาจิตทัศน์นะคะ อยู่ห้อง 3/15 ค่ะ เลขที่ 28 ค่ะ วิดีโอนี้อัดขึ้นเพื่อสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเรื่องของ animation สวัสดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมา เริ่มใช้งานตัวโปรแกรมของ Plotagon ได้เลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เด็กๆต้องคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราโหลดมาไว้ในเครื่องเนาะ มันก็จะดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดตัวแอปสักแป๊บหนึ่งจากนั้นนะคะก็ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีปุ่ม create นะคะ มีปุ่มตั้งค่า มีรูปตะกร้าที่เอาไว้แบบ ซื้อ ภายในแอปนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็เข้าไปที่ปุ่มของ create video ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหน้าจอ ซึ่ง เขาเลือกพื้นหลังไว้ให้เราแหละ เขาเรียกว่า background อะไรเงี้ยไว้ให้เราแล้ว ฉากไว้ให้เราแล้วนะคะ เราสามารถ เลือกฉากอื่นได้นะคะ จากนั้นเนี่ยพอลงมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีพวกเครื่องมือต่างๆนะคะไว้ให้เรา เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้เครื่องมือไปทีละสัปดาห์นะคะ อันแรกเนี่ยมันขึ้นว่าทีวีแล้วก็โซฟาเนาะ พอเราลองคลิกดูปุ๊บ สังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นพื้นหลังหรือว่าฉากให้เราเลือกนะคะ ฉากไหนที่มันเป็นรูปลูกศรชี้ลงเนี่ย เราสามารถดาวน์โหลดฉากนั้นในการใช้งานของเราได้ ส่วนฉากไหนที่เป็นรูปตะกร้าค่ะ เราไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่ามันจะต้องมีการซื้อเพิ่มเติมในแอป ซึ่งครูไม่อนุญาตนะคะ ให้มีการซื้อเนาะ นะคะ ก็ใช้อันที่มีอยู่เท่านั้นนะคะ สมมติว่าคุณครูจะเลือกเป็นห้องเรียนละกันนะคะ รอเขาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันต้องโหลดใหม่ แต่ถ้าอันไหนที่เราเคยโหลดแล้วเรามาใช้อีกอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องรอเขาโหลดอีกนะคะ นี่ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วย เราก็จะเป็นห้องเรียนแหละนะคะ มันก็จะมีคำว่า classroom นะคะ Extra นะคะ มันก็มีให้เลือก ว่าจะแบบ มี Extra เพิ่มไหมนะคะ มีนักเรียนคนอื่นไหม ก็เลือกได้ว่าจะให้มีหรือไม่ให้มีนะคะ ก็คือสมมุติว่าเราเลือกฉากไหนขึ้นมาเนี่ย มันจะมี option เสริมของฉากนั้นๆมานะคะ มีคุณสมบัติ เพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันเพิ่มอะไรมาให้เราเนี่ย เพิ่มไปแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวของ <coughs> actor เนี่ยก็คือตัวละครนะคะ ตัวละครพอเราคลิกไปปุ๊บนะคะ สังเกตว่า มันจะสามารถเลือกตัวละครได้ นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้สามารถเลือกได้ แต่ถ้าเป็นรูปตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ ไม่สามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าเรานะคะสามารถสร้างตัวละครขึ้นมาเองได้ create character นะคะ ตัวนี้แหละนะคะ เราจะสามารถทำตัวละครแบบไหนก็ได้ ตามที่แบบเราต้องการ มันก็จะมีเพศหญิงเพศชาย มีแรนดอมด้วยนะคะ อันนี้ก็ คือเลือกได้หมดนะคะ <coughs> เนี่ยเลือก นวดอะไรเงี้ยนะคะ ก็หรือว่าจะถ่ายภาพอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ก็นี้สมมติว่าเรา สมมติคุณครูขอ อนุญาตเลือก ที่มันมีอยู่แล้วแล้วกันนะคะ เพื่อ ไม่ให้เสียเวลา ถ้าเด็กๆทำเนี่ย เด็กๆก็ไปเลือก อันที่ไปสามารถทำเพิ่มได้นะคะ คุณครูขอเลือก Mr. Green แล้วกัน รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาได้ดาวน์โหลดเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดแล้วครั้งต่อไปเราจะใช้เขาเนี่ย มันก็ง่ายขึ้นแหละ ครูก็เลือก Mr. Green เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะมีย่อยออกมาอีกนะคะ ว่าแบบ จะให้ Mr. Green เนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่ประตู สมมติ ปิดก่อน อยู่ ปิดก่อนนะคะ จะให้ Mr. Green อยู่ตรง โต๊ะไหน ตรงทีวี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกได้ สมมติครูเลือกตรงโต๊ะครูแล้วกัน จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือก เราอยากจะให้เขาพูดใช่ไหม เลือกฉากเรื่องตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องการจะให้เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กดที่เครื่องหมาย ที่เป็น คำพูดได้เลย นะคะ ประมาณนี้นะ จากนั้นเนี่ย เราก็เลือกตัวละครเนาะ ว่าเราอยากจะให้ใครพูดในฉากนี้ ก็เรามี Mr. Green คนเดียว เราก็เลือกเป็น Mr. Green Mr. Green มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย Mr. Green ก็ต้องเลือกอารมณ์ด้วยว่า เอ้ย อารมณ์ที่จะพูดเนี่ย เป็นอารมณ์แบบไหน นะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกได้เลย มันก็มีกลัว มีโกรธ แต่อันนี้ มันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับเครื่องของครูเนาะ เราก็เลือกได้นะคะ มีแบบหลากหลายอารมณ์เลยนะคะ คุณครูจะเลือก happy แล้วกันนะคะ หน้าเขาก็จะเป็นหน้ายิ้ม ทีนี้ ถ้าอย่างใน iOS เนี่ย ถ้าเราพิมพ์จริงๆมันสามารถพิมพ์ได้ ถ้าพิมพ์เนี่ยมันก็จะเป็น ภาษา iOS มันจะไม่รองรับภาษา ไทย แต่ถ้าเป็นAndroid เนี่ยก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะคะ ครูก็เลยจะใช้ให้ทุกคนเนี่ยอัดเสียงนะคะ จะได้เหมือนกันเนาะ ก็กดไปที่ตัวรูปไมค์มันก็จะขึ้นเป็น ให้เรา record นะคะ คุณครูก็จะขออนุญาตพูดเนาะ ก็จะเป็น สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุกัญญาจิตทัศน์นะคะ อยู่ห้อง 3/15 ค่ะ เลขที่ 28 ค่ะ วิดีโอนี้อัดขึ้นเพื่อสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเรื่องของ animation ค่ะ เสร็จแล้วเรากดหยุดนะคะ ถ้าเราไม่ใช้นะ เราก็อัดใหม่ ถ้าเราใช้เราก็กด ติ๊กถูกได้เลย ลองเล่นวิดีโอดูนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุกัญญาจิตทัศน์นะคะ อยู่ห้อง 3/15 ค่ะ
สังเกตว่าปากก็จะขยับหัวก็จะมีความแบบว่าเอียงไปเอียงมาให้เราโดยอัตโนมัติเลย
เลขที่ 28ค่ะ วิดีโอนี้อัดขึ้นเพื่อสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเรื่องของ animation ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ยากเนาะ คิดว่าทุกคนทำได้ วันนี้เนี่ยก็เลยอยากให้ เด็กๆอัดเป็นวิดีโอเหมือนคุณครูอะค่ะ แต่เป็นชื่อของเด็กๆเองเนาะ นางสาวเด็กหญิงอะไรก็ว่าไป เลขที่แล้วก็ห้องนะคะ วิดีโอนี้อัดขึ้นเพื่อ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเรื่อง animation อะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ย render ออกมาเป็นวิดีโอนะคะ วิธีการนะคะ ให้เด็กๆกดตรงนี้เลย สี่เหลี่ยมที่มีลูกศรชี้ขึ้นเนาะ จะมีคำว่า render video นะคะ ก็กดที่คำว่า render นะคะ แล้วก็ export ออกมาได้เลย มันจะมีถามเราว่า export with subtitle หรือไม่มีอย่างเงี้ย เราไม่มีแล้วก็ ให้เขา render ได้เลยนะคะ รอสักครู่หนึ่ง ไม่นานนะคะ ไม่นานแป๊บเดียว เสร็จแล้วมันก็จะ ให้กด save นะคะ ถ้าอาจจะมีโฆษณาขึ้นเล็กน้อยก็กดเสร็จสิ้นนะคะ วิดีโอเนี่ยก็จะไปเซฟ แต่สังเกตว่ามันก็จะมีโลโก้ของตัว Plotagon นี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปสำเร็จรูปนะคะ ทีนี้เราก็เอาวิดีโอตรงนั้นนะคะ อัพส่งคุณครูใน Classroom ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีเท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันในการใช้เครื่องมือในเรื่องต่อไปนะคะ